ถามว่าออกกำลังกายมาเพื่ออะไร ก็เพื่อมางานนี้เลยค่ะ วันนี้มูมินและมูดดี้จะพาไปเปิดโลกที่ทำให้การเลี้ยงแมวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
วันนี้เราอยู่กันที่งาน
Royal Canin Friend Journal มิตรภาพเราเจ้าสี่ขาที่เอ็มสเฟียร์
เป็นงานที่รวบรวมกิจกรรมของ Royal Canin นะคะ มีทั้งความรู้ที่ได้จากสัตวแพทย์หนึ่งงานที่มูมินและมูดดี้ได้เข้าร่วมนะคะ
เป็น
เดี๋ยวคุณแม่พามาดูเลยว่ามีอะไรบ้าง
งานก็เริ่มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ภายในงานเนี่ยก็จะมีหลายโซนมากๆให้ร่วมทำกิจกรรม
จะมีโซนให้ความรู้เรื่องโภชนาการ
ใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวพันธุ์ไหนเนี่ยเขาก็มีบอกด้วยนะว่าอาหารเม็ดแบบไหนเหมาะกับสุนัขหรือแมวพันธุ์อะไรค่ะและยังมีกิจกรรมให้ผู้โชคดีได้ร่วมสนุกมากมายในงานเลยค่ะหลายๆคนเนี่ยพาน้องหมาน้องแมวมาร่วมถ่ายภาพเพื่อเก็บความประทับใจด้วย
อาหาร ค่ะ ภาพ
แล้วก็ได้เจอ Friend of Royal Canin ด้วยค่ะ คือน้องสกายแล้วก็น้องนานีนะคะ ที่มาในงานด้วยน่ารักมากๆ คนมาดูกันเยอะมาก ตอนเย็นเป็นช่วง Exclusive Pet Owner ทาง
ที่
Royal Canin เชิญอุ่นแม่และก็น้องมูมินมูดดี้ไปร่วมงาน
แม่และน้อง
ก็เก็บหมดทุกกิจกรรมเลยค่ะ
ตั้งแต่โซนถ่ายภาพคู่น้องหมาน้องแมว มูมินสวมบทนางแบบ professional มาก แต่มูดดี้ก็คือเกเรสุด อยู่ๆก็กลายเป็นหนุ่มขี้อายขึ้นมาซะอย่างนั้นคุณแม่ได้แผลที่จมูกเลยค่ะ แล้วก็มีโซนเวิร์กช็อปนะคะ ให้ทำตกแต่งสมุด journal นะคะ นี่น้องมูมินก็มานั่งดูคุณแม่ทำด้วยนะ
แล้วก็แอบแวะมาถ่ายรูปโพลารอยด์ตรงนี้กันค่ะคือเราถ่ายรูปทีละตัวไปแล้วตรงนี้เนี่ยอุ่นแม่ก็เลยอยากถ่ายพร้อมกัน3แม่ลูกนะคะ
แต่ความยากก็คือการที่จะอุ้มน้องมูมินและน้องมูดี้พร้อมกันเนี่ยมันเหนื่อยมากทุกคน
คนที่อยู่แถวๆนั้นก็ลุ้นไปพร้อมกับคุณแม่นะคะ ว่าคุณแม่จะยกน้องทั้งสองคนได้ไหมแต่สุดท้ายก็ได้นะได้รูปมาด้วย
และโซนสุดท้ายนะคะ ก็มาทำความรู้จักกับ Royal Canin ผ่านแบรนด์ Journal มีขนมสุด exclusive ที่รังสรรค์โดย Celebrity Chef ชื่อดัง อย่างเชฟเป่าเป้มาทำขนมให้กินด้วยค่ะ อร่อยมากๆและยังได้ความรู้เรื่องการเลี้ยงน้องหมาน้องแมวจากสัตวแพทย์และก็ทีม K9 ก็ถือได้มาเปิดประสบการณ์นะคะพาน้องมูมินและน้องมูดดี้ได้มาเปิดโลกด้วยนะมาเจอเพื่อนๆคนอื่นบ้างอยู่กันแต่ที่บ้าน2ตัวเนี่ยเดี๋ยวจะเบื่อซะก่อนสองเหนียงถือว่าทำได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีข่วนคุณแม่ไปบ้างเล็กน้อยเนี่ยแต่ก็ไม่ได้งอแงไม่ได้อึราดฉี่แตกนะแล้วก็ประทับใจกับของขวัญที่ Royal Canin มอบให้พวกเรามากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมา ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเปิดประสบการณ์ ไว้มีโอกาสหน้าหวังว่าเราจะได้มากันอีกนะคะ